โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมก็จะมา unbox นะฮะ หรือเปิดกล่อง Fuji X-Pro 2 นะ พอดีเพิ่งได้มา เมื่อ ช่วงเที่ยงคืนแน่เที่ยงคืนตอนนี้ผมทำคลิปเนี่ยก็ประมาณตี 3ก็ไหนๆก็มาแล้ว ผมก็ทำเลยแล้วกัน ไม่ได้เป็นการเสียเวลาเนาะพอดีอยากเปิดมาตั้งนานแล้ว แล้วก็จริงๆเมืองนอกเขาเปิดมากันเยอะแล้ว แต่ว่าอันนี้ผมจะทำไว้ใน channel ผมนะครับ ก็คือ ทำเก็บไว้ดูนะฮะว่าผมอะ เปิด unbox ทันทีนะจริงๆแล้วมันจะมีFujifilm X70 อีกทีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอันนั้นอาจจะต้องรออีกแป๊บหนึ่งเพราะของมาไม่พร้อมกัน พอดีผมสั่งตัวนี้แล้วตัวนี้เข้ามาก่อนนะฮะ X70 ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวรอ X70 มาผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นFujifilm X-Pro 2 นะฮะเป็นยัง ก็คือยังห่อซีลอยู่เลยนะฮะ ก็คู่มือเป็นภาษาไทยก็มีเมมเป็น ตัว8กิกนะครับยี่ห้อ เพนไดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเป็นคลาสสิกนะ ก็น่าจะ เอาอยู่นะ processor หรือว่าด้วยengine ข้างในเร็วอยู่นะฮะน่าจะเอาอยู่แล้วล่ะก็ นะฮะเนี่ยกล่องยังไม่ได้แกะซีลนะ อันนี้ได้มาจาก King Power นะ กล้องซูมนี่ราคาเต็มนะครับ 60,000 ทอน10 บาท ราคาถือว่า สูงนะครับสำหรับคนที่ ไม่เคยเล่นฟูจิหรือไม่เคยเล่นตัว body ที่เป็น X-Pro นะครับ ก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงราคาแพงนะฮะ X-Pro คือ X-Pro เนี่ยมันคือ body อันนี้คือเฉพาะ body นะครับ ไม่มีเลนส์นะฮะ body เปล่าๆนะครับ 59,990 บาทเนี่ย คือ X-Pro เนี่ยมันเป็นเรือธงของฟูจิเขานะครับ ก็คือ เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ พวกนี้เขาจะจัดมาแล้วก็หมายว่าจัดมาให้เต็มเลย แล้วก็ใส่กับตัวนี้มาแล้วนะฮะ ผมก็จะทำการแกะเลยนะฮะ แกะกล่อง แกะกล่อง แกะตรงไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เครื่องมืออุปกรณ์ในการแกะ งามๆเลยกรีดงามๆกว่า โอเค ค้นหา นะครับ กล่องนะครับ โอ้ยใหม่มันใหม่มันฟิตมันฟิต นี่เอ้ยโอเคมาแล้ว แกะแล้ว แหมกลิ่นหอมมากเลยผมขอดมก่อน ผมโรคจิตครับ โอเคทีนี้มันก็จะมีรูนี้นะเนี่ยรูนี้ ดึงออกมา กล่องสวยมาก อันนี้ใบรับประกัน ใบรับประกันมาทีนี้เรา ดูกล่องโอ้โหกล่อง เนี่ยผมชอบมากเลยเขาเน้น detail ตรงเนี้ยเนี่ยให้เรารู้ว่าเนี่ยมันคือ X Series ก็ชอบเหมือนกันมากกว่าพวก อะไรก็ไม่รู้อ่ะอ่านไม่ออกก็นี่คู่มือภาษาอังกฤษครับแล้วก็อ๋อเป็น information โอเคก็ไม่เกี่ยว ไม่ได้สนใจเพราะมีคู่มือ มันมีคู่มือภาษาไทยอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง เห็นไหมไม่โอเคมา เดี๋ยวเราจะมาแกะกล้องกันครั้งแรกนะครับเดี๋ยวพอแกะมามันจะโชว์คำว่า void เอาไว้ก่อนดีกว่าขอแกะอุปกรณ์ก่อนข้างในมีอะไร อันนี้อะไรแน่นอนกล่องอุปกรณ์ ซึ่งถ้าคนที่ เล่นกล้องจริงๆเนี่ย พวกนี้ผมไม่ค่อยใช้กันหรอกโอ้ยแกะยากจังเลยแป๊บนึงนะ ผมอยากเขกกระโหลกตัวเองจริงเลย แถวบ้านเรียกโง่ครับโคตรโง่ด้วยแหละ ก็แกะกล่องออกมามันก็จะเป็นนี่ครับสายคล้อง ฟูจิ อันนี้ก็เป็นปลั๊กครับซึ่งไม่ได้ใช้เพราะผมมีของExpo 1 อยู่แล้วแล้วก็อันนี้คือ แท่นชาร์จ ก็ไม่ได้ใช้ ก็ แบตใหม่ไม่ได้ใช้เก็บไปเพราะมีเยอะแล้วก็อันนี้เป็น ห่วงสามเหลี่ยมกับตัวงัด หนัง ที่ไว้สำหรับกันไม่ให้มันบวกมาขูดกับ body อะครับอันนี้ก็เก็บ มีแล้วมีเยอะด้วย นะฮะแบตเป็นแถบส้มของแท้แล้วเนี่ยแบตส้มนะครับไม่ได้ใช้ใหม่เอี่ยมเก็บเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สักอันเลยพวกนี้ แบตไม่เคยชาร์จ เพราะเรามีอยู่แล้วนะฮะเก็บ ก็ผ่านไป สำคัญมากครับ body นี่ โอเคผมจะดึงแล้วนะ มันจะขึ้นว่า void แสดงว่ามันเคยถูกการแกะมาแล้ว มาแล้วครับ body Xpro 2 Fujifilm X-Pro 2 นะฮะเซนเซอร์เป็น APS-C ขนาด24 ล้านพิกเซล เป็น X-Trans CMOS 3 คือมันก็จะต่างจากของเดิม ฝั่งนี้อันนี้ย้ายตำแหน่งนิดหน่อย เห็นไหม อันนี้เป็นด้านหน้า อัปเกรดขึ้นมานะครับอัปเกรดขึ้นมาก็อย่างไฟช่วยโฟกัสก็เป็นสี่เหลี่ยมของเดิมเป็นวงกลมนะฮะก็ตัวชดเชยแสงตรงนี้จาก2 stop นะฮะ stop เห็นไหม2 stop จาก2 stop ครับ เปลี่ยนมาเป็น3 stop ทันทีนี่ นะ ISO ครับสามารถดึงขึ้นมาแล้วหมุนได้นะครับก็จะเป็นการปรับ ISO ผมว่ามันไม่ค่อย work หรอกผมไม่ค่อยชอบอย่างเงี้ยมันไม่ฟูจิกิน่านะครับผมไปลองมาผมชอบมากเลยเนี่ยจอยสติ๊กตัวนี้ มันสุดยอดมากเลยมีปุ่มล็อกแสงปุ่ม เมนู play ย้ายมาจุดคือปกติมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะก็ย้ายมาอยู่นี้ให้หมดเลยให้มันสามารถเป็นone hand operate นะครับ dial ด้านหน้ามีนะครับ ปกติจะมีแค่หลังอย่างเดียวนะฮะ ก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็ grip เนี่ยเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะฮะ grip ใครมีเคสเดิมหรือว่าใครใช้เคส X-Pro 1 ใส่ไม่ได้นะครับ ผมบอกก่อน Memory ครับ จาก แกะด้านล่างก็เป็นแกะด้านข้างเลือกเป็นสล็อต1หรือสล็อต2ก็ได้นะครับ นะฮะ ดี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  ใครที่ชอบไปเที่ยวไม่ต้องพกเมมบ่อยก็ใส่แม่ง2อันเลยนะฮะแต่ก่อน X-Pro 1ก็ต้องเปลี่ยนตัวยางรองตานะฮะ ใครที่สายตาสั้น สายตายาวก็อันนี้ xpro2 เขาทำมาให้แล้ว 18 มิลนี่ผมชอบมากเลย มันใส่กับ Body X-Pro เนี่ยสวยมาก ยังไง Body ดำสายแดงปุ่มแดง เป็นข้ามค่ายบ้าง อันนี้เป็นทราย True It มาแล้วโอกาส ก็เหมือน X-Pro 1 ปกติแหละครับ ไม่เป็น OM นะฮะ 50 มิล f 1.4 โอ้เรโทรขึ้นมาทันที ผมอยากเอาตัวนี้ไปแปลงเป็นเมาส์ FX จริงๆเลย คือใส่โดยไม่ต้องผ่านอะแดปเตอร์ ฝากไว้นะฮะ Fujifilm X-Pro 2 Unbox นะครับ ก็ Subscribe ได้ใน Channel ผมนะครับ ขอบคุณครับ